สวัสดีครับพี่น้อง ฮักแพงแตงเต้ากันทุกท่านครับผม พบพ้อกันมื้อนี้นะครับ กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ เบิ่งบรรยากาศท้องนา เบิ่งข้าวเขียวนะครับ บางจังหวัดก็ยังบ่ได้หว่าน บางจังหวัดก็หว่านแล้ว คือพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งข้าวนะครับ เบิ่งข้าว ฝนตกมาข้าวก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ข้าวก็ชุ่มฉ่ำ แต่ว่าน้ำก็ยังบ่ได้มีปานใด แต่ว่าฝนตกให้ความเย็น ความชื้นตลอดนะครับ บางมื้อตกนะครับ แต่ว่าบ่ตกแฮงนะครับ บ่ตกแฮง แต่ว่าข้าวได้รับความเย็นนะครับ เขียวนะครับ พี่น้องครับ ข้าวเบิ่งครับ เพราะว่าหว่านหมดทุกหม่องทุกบ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดงามส่ำกันหมดครับพี่น้อง นี่คือ ไอ้ตัวนี้คือข้าวเจ้ามะลินะครับ ข้าวเจ้ามะลิแปลงนี้นะครับ ผู้ข้าได้มาหว่านไว้วันที่ 8 เมษายนนะครับ ตอนนี้เกิดขึ้นเขียวนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่คือชีวิตของชาวนานะครับ น้ำอยู่สระหลังจากแห้ง บ่เหลือแม้แต่น้ำนะครับ ตอนนี้มีน้ำแล้วครับพี่น้อง มีน้ำแล้วนี่ครับ ยามคืนกบเขียดฮ้อง ฮ้ายก็อีหยังอยู่นี่ครับ บ่ว่าสิเป็นอึ่งนะครับ อึ่งบักแดงนะครับ พากันมาหยอกมาเล่นอยู่นี่ครับ เบิ่งไข่กบไข่เขียดครับ นี่นะครับ พระอาทิตย์ก็ส่อแสงออกมาหน้อยหนึ่งครับ เพราะว่ามีเมฆพี่น้องครับ ชมทุ่ง ชมทุ่ง ชมนาข้าว เบิ่งครับนี่ ข้าวหว่านเกิดพอดีเลยครับนี่นะครับ ไอ้ที่มองเห็นเป็น เห็นพื้นดินนั้นมีข้าวอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันอยากห่าง แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้ เวลามันแตกกอออกมานะครับ มันจะพอดีนะครับ ไอ้คลองนี่ก็เป็นของข้าว กข 6 นะครับ ยาวไปนู่นนะครับ พี่น้องครับ คันน้ำบ่ท่วม ก็บ่น่าจะมีปัญหาสำหรับข้าวนาปีนี้นะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาบ้านเฮานะครับ บ่มีตึก บ่มีตึกสูงๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งดอก ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ เอาที่พี่น้องเดียวเห็นมองเห็นเป็นทิวเหมือนกับภูเขาเนี่ยคือต้นยางเลยพี่น้องเด้อ ต้นยาง ป่ายางนะครับ ป่ายาง ป่ายางกรีดนะครับ บ่แม่นป่ายางเด้อ ป่ายางนะครับ นี่ครับ ป่ายาง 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 เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ กบมุดน้ำลงไปแล้ว กบฟูน้ำเมื่อกี้นี่นะครับ กบฟูน้ำมันก็เลยเห็นผม เห็นผู้ข้า มันก็มุดป๊อดลงนะครับ มันมาเฮ็ดให้เห็นนะครับ ช่วงนี้ปลายังบ่ได้เข้ามานะครับ ปกติน้ำ ถ้าน้ำมาพี่น้องก็จะเห็นเด้อ ผมจะถ่ายทำพี่น้องเบิ่ง ช่วงน้ำขึ้นน้ำลง น้ำนี่จะเต็มหมดเลยครับพี่น้อง ขาวเต็มหมดเลยนะหมู่นี้นะครับ แล้วก็เปิดทางน้ำออก แล้วก็เปิดทางน้ำเข้าครับเนี่ย อันนี้ฮากไม้แคนครับพี่น้อง ฮากไม้แคน หรือว่าฮากไม้ตะเคียนนะครับ ทางภาคกลางมันเอิ้นไม้ตะเคียน แต่ว่าทางอีสานเอิ้นไม้แคนนะครับเด้อพี่น้อง ไม้แคน ทางบ้านผมบึงกาฬมันเอิ้นไม้แคนนะครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นอาจจะเรียกบ่คือกัน ส่วนมากเพิ่นจะเอิ้นไม้ตะเคียนนะครับ นี่ อันนี้นะครับ บ่ได้มาเอาเลขเอาเบอร์จักเทื่อดอกนะครับ เบิ่งข้าวเบิ่งนาเบิ่งน้ำ จักหน่อยก็มีน้ำครับพี่น้องนี่ แต่ว่าหญ้าบ่มีดอกนี่นะครับ คุ้มหญ้าไว้อยู่แถวนี้นะครับ ถ้ามีหญ้าก็คงจะเอายามาพ่นนะครับ หายามาพ่นป้องกันคุ้มหญ้าไว้นะครับ ข้าวก็จะได้เต็มที่เต็มถังนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้องเด้อครับผม โอ้ โอ้ กบตัวหนึ่งโดดลงน้ำต่ำโลด คือหูดีแท้ กบก็ได้ โดดลงจ้ำโลด ฮอดบ่ได้นับซ้ำครับพี่น้อง นั่นตัวหนึ่งนะมุดลงอีกแล้ว อ๋อ แปลว่ามีกบหลายตัวพี่น้อง มีกบหลายตัวอยู่เนาะ อยู่นี่เนาะ สุดยอดไปเลยกบเอ้ย เจ้า